อธิษฐานตั้งพัง
การประกาศคุณบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์
มิยอมหยุดพักรอคอ
ในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์
ปณิธานมุ่งมั่นมิเจือจาง
พระมงคลเทพมุนี
ไปสู่ทางนักสร้าง
สดจันทสโร
บารมี
พระผู้ปราบมาร
แผ่เมตตาปลื้มใจที่
อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่งปีที่ สิบสาม
เพลิดพิไทยรำพัน
ดำเนินด้วยความปลาบปลื้ม
เกษมศรี
มาถึงวันแห่งการฉลองชัย วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
สา
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ธุ
น้อมใจรำลึกถึงมหาปูชนียาจารย์
ตั้งใจ กราบพระมหาธรรมกายเจดีย์
ด้วยจิตที่เลื่อมใส
โดยพร้อม
มายังผืนแผ่นดินที่สืบสานปณิธานของท่าน
โต ภะคะวา
อนุสรณ์สถานลำดับที่
วาคาโต
เจ็ด วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
ส กาสัง
สถานที่ขยายวิชาธรรมกาย นำความรู้แจ้งแห่งธรรม แผ่ขยายไปสู่ใจของชาวโลก โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวท่านประธานสงฆ์ได้น้อมถวายมาลัย พานมาลัย หน้าเทวรถ พระบรมสารีริกธาตุ และหน้าเทวรถ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร
พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกัน
พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย
สมมุติว่าเป็นวันสุดท้าย
จากนั้นนายคมสัน ญาณวัฒนา
นะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
น้อมรวมใจ
ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
ถวายการ
ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ได้เปิดกรวยสักการะ
รักษาปณิธาน
ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ศาสนา
ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์
กลาง ธรรมกาย
จะได้นำทุกท่าน
ผู้ชาตรี
นั่งหลับตารวมใจ
ปัถพี มีสุสาน
ไว้ที่ศูนย์กลางกาย
ธรรมอำไพ
ทำใจให้ผ่องใส ตามหลักวิชา และได้นำทุกท่านกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์และผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้จุดประทีปโคมเอกเป็นปฐมฤกษ์ก่อนที่คณะพระธรรมยาตราและสาธุชนจะได้ประคองดวงใจจุดต่อความสว่างไสว เชื่อมต่อดวงใจที่ใสสว่างไปยังประทีปแห่งธรรม สื่อถึงเมตตาธรรมอันไม่มีประมาณของมหาปูชนียาจารย์ ที่ต้องการเผยแผ่วิชาธรรมกายให้กว้างไกลไปทั่วโลก และในวันนี้คือวันแห่งประวัติศาสตร์ที่ต้องจดจารึกไว้ในพระพุทธศาสนา เป็นวันแห่งชัยชนะของยอดนักสร้างบารมีทุกรูป ที่ตั้งใจ
แล้วก็รู้สึก
สานภารกิจพระพุทธศาสนาอย่างมุ่งมั่น
ปลื้ม สิ่งแวดล้อม
ทุ่มชีวิตจิตใจ สืบสานเส้นทางของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย
ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่
ให้ดำรงเป็นแสงสว่าง
ตอนนี้ก็จะ
เป็นแสงส่องทางนำชาวโลก
เริ่มต้นจากลูกๆมอง
ไปสู่การรู้แจ้ง สู่ความจริงอันเที่ยงแท้สูงสุดของชีวิต ทั้งนี้วัดพระธรรมกายเป็นอนุสรณ์สถานลำดับที่เจ็ด
ก็ตาม
ที่เกี่ยวเนื่องกับพระมงคลเทพมุนี
แต่ก็ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะไปตัวที่สุด
สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร
ในกายมนุษย์
สร้างขึ้นเพื่อรองรับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก
โดยเฉพาะกาย รู้ ที่จะให้
โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ตัวเอง
หลวงพ่อธรรมชโย
มาทำอย่างนี้
ได้อุทิศชีวิต
ก็มี
สานต่อมโนปณิธานของพระมงคลเทพมุนี
ใจ มากเท่านั้น
สด จันทสโร
เช็ดถู
พระผู้ปราบมาร
ข้าพเจ้า
และคุณยาอาจารย์
ไห
มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง
ได้ ที่โค
ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก
และได้
เพื่อให้สันติสุขที่แท้จริงบังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้
รอดพ้นและปลอดภัย
พิธีจุดประทีปบูชาธรรมหลวงปู่นี่นะคะ จะบอกว่าเป็นพิธีที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์มาก คือคือถ้าเรามั่นใจอะค่ะว่าบุญน่ะมีจริง และเราเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์น่ะคือชีวิตของเราอะจะสวยงามเหมือนประทีปโคมไฟ และในบางที่ที่เป็นต่างจังหวัดหลวงพ่อท่านก็จะเมตตาให้จุดพลุนะคะพลุเนี่ยก็เป็นอะไรที่สวยงามมาก เวลาที่จุดพลุเราก็จะอธิษฐานตลอดให้เรามีชีวิตที่เจิดจรัสสวยงามแบบนั้นค่ะ แล้วก็ให้ชีวิตเราอ่ะอยู่ในที่ที่สว่าง เดินทางไปที่ใดอะค่ะ ก็ให้คนเห็นเราแต่ในสิ่งที่ดีๆ เหมือนที่เห็นพลุแบบนี้ค่ะ ก็อยากกราบขอบคุณหลวงพ่อนะคะ ที่เมตตานะคะ ให้ลูกได้มา มีช่องบุญที่ได้มารับบุญต่างๆ จนมาถึงวันนี้อะค่ะ ที่ลูกได้มาจุดโคมประทีปบูชาธรรมหลวงปู่ครบทั้งเจ็ดที่อะค่ะ ลูกรู้สึกปลาบปลื้มที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการของหลวงพ่อค่ะ ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นต้นบุญต้นแบบในการทำความดีอะค่ะ แล้วก็ขอบคุณหลวงพ่อที่ได้ให้บุญใหญ่ ไม่ใช่ให้แค่บุญ อันนี้คือบารมีของลูกด้วยค่ะ ก็ขอบคุณหลวงพ่อมากเลยค่ะ อยากให้หลวงพ่อจัดโครงการแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะขอเป็นส่วนหนึ่งในโครงการธรรมยาตราไป จนกว่าที่ลูกจะสิ้นลมหายใจ แล้วก็จะชักชวนคนในครอบครัว เช่นลูกหรือหลานมาก่อนค่ะ ชวนใครได้ก็จะชวน แล้วก็บุญชวนบวชพระในโครงการธรรมยาตราก็จะขอ ปราวนาว่าลูกจะตั้งใจรับบุญชวนบวชด้วยค่ะหลวงพ่อ